โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวตารางการฝึกของ Michael B Jordan นะครับ กับบทที่เขาเล่นนะครับ ก็คือ Killmonger นะครับ ในหนังเรื่อง Black Panther นะครับ ว่าเราสามารถเล่นตามได้ไหม ตารางที่เขาใช้ฝึกนั้นมีความหนักหรือว่าเข้มข้นมากเกินไปหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คือผมอ่ะกินข้าวเหนียวมาประมาณ สามกำมือนะครับแล้วก็บวกกับไก่ทอดนิดหน่อยนะครับแล้วก็นอนมา หก ชั่วโมงดูนะครับว่ามันจะรู้สึกยังไงแล้วก็ต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะสำหรับเริ่มแรกนะครับก็คือการ warm up นะครับ warm up ก็จะเป็นการทำ Dynamic Stretching ก่อนนะครับจากนั้นก็จะเป็นวิ่ง หนึ่ง ไมล์นะครับแต่เดี๋ยวเราทำการ Dynamic Stretching ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับ
In audio.
อ่ะอันนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของ warm up นะครับ ก็คือวิ่ง หนึ่ง ไมล์นะครับ หนึ่ง ไมล์จะเท่ากับ หนึ่งจุดหก กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแค่ warm up นี่ก็เยอะแล้วนะครับ ไป
In audio.
อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ warm up นะครับ เมื่อกี้ก็ Dynamic Stretching แล้ว แล้วก็วิ่ง หนึ่งจุดหก กิโลแล้วนะครับ หรือว่า หนึ่ง ไมล์ เดี๋ยวท่าแรกนะครับ ก็คือ Incline Dumbbell Press นะครับ จะเล่น สี่ เซต เซตแรกก็จะเล่น สิบสอง ครั้ง เซตสองก็จะเป็น สิบ ครั้ง แล้วก็ สาม กับ สี่ ก็จะเป็น แปด ครั้งนะครับ ก็สำหรับน้ำหนักนะครับ ก็ดูนะครับว่าเราจะเล่นน้ำหนักเดิม แล้วก็จำนวนครั้งลดลง หรือว่าเราสามารถเพิ่มให้มันหนักขึ้น แล้วก็เล่นตามจำนวนได้นะครับ
In audio. In audio. In audio.
มาสำหรับท่าที่สองนะครับก็เป็น dumbbell fly จะเล่นทั้งหมด สาม เซต สิบสอง ครั้ง โอเค ไป
In audio. In audio.
โอเคสำหรับท่าที่สามนะครับ มันก็จะเป็น Machine Press แต่ว่าที่ยิมของเราไม่มีเครื่องนะครับ ก็จะใช้เป็น Dumbbell Press แทนนะครับ ก็สำหรับท่านี้จะเล่น สี่ เซต สิบสอง สิบสอง แล้วก็ สิบ สิบ นะครับ มา
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
โอเค ท่าต่อไปนะครับก็เป็น lateral raise นะครับ เราจะเล่น สาม เซต สิบสอง สิบ สิบ นะครับ มา
Didn't even get to cross.
โอเค เราก็เล่นกันมา สี่ ท่าแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวขึ้นท่าที่ ห้า นะครับ ก็ dumbbell shrug นะครับสำหรับอันนี้เราจะเล่น สาม เซตนะครับ สิบสอง ครั้ง มา
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard.
อ่ะ ท่าต่อมานะครับก็จะเป็น bar dip นี้นะ จะใช้น้ำหนักตัว เดี๋ยวจะเล่น สาม เซตนะ สิบสอง สิบ แล้วก็ แปด ที มา
If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We on, hating because you want. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy.
อ่ะ ท่าสุดท้ายนะครับก็ Skull Crusher นะครับ จะเล่นแค่ สอง เซต สิบสอง แล้วก็ สิบ มา
When I turn up, then I just have to leave. Yeah, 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 shooting, shooting, yeah, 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 shooting, shooting, yeah, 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 shooting, shooting, yeah, yeah, yeah.
อ่ะ ก็จบไปแล้วกับโปรแกรมเวทนะครับ ก็ในโปรแกรมก็ยังมี cardio ต่อหลังเล่นนะครับ สิบห้าถึงสามสิบ นาที โดยการต่อยมวย เดี๋ยวเราก็จะไปทำกันอีกนะครับ มา
I said I'm moving too far. Get to glance.
โอเคครับก็ จบกันไปแล้วครับกับตารางฝึก ก็ รีวิวก็คือ เหนื่อยมากครับก็สำหรับมือใหม่นะครับผมมองว่าอาจจะยังออกไม่ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของ warm up ก็วิ่งไปแล้วนะครับประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลนะครับหรือว่าหนึ่งไมล์แค่ warm up ก็เหนื่อยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเล่นจริงๆหรือว่าอยากจะฝึกตารางของ Michael B. Jordan จริงๆนะครับก็ให้เริ่มจากน้ำหนักเบาๆไปก่อนนะครับ control ท่าให้ถูกต้องก่อนนะครับส่วนตัวอย่างของตารางในวันนี้นะครับเป็นแค่หนึ่งวันของเขานะครับที่เขาจะเล่นอกกับไหล่นะครับแล้วก็จะเป็นหลังแขนก็รีวิวก็คือเหนื่อยครับก็สิ่งที่ควรปรับปรุงเพิ่มนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่ากินน้อยก็ควรจะกินก่อนมาออกกำลังกายในโปรแกรมนี้ให้มากขึ้นแล้วก็จะมีเรื่องของการนอนอ่าเมื่อคืนผมนอนมาแค่ประมาณหกชั่วโมงก็ควรจะนอนให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้มีแรงยกให้ดีขึ้นกว่านี้หรือว่ามันทำให้เหนื่อยน้อยกว่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะให้รีวิวโปรแกรมของการออกกำลังกายแบบของใครนะครับก็ลองแชร์หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าเดี๋ยวเราจะลองหามาแกะหรือว่ารีวิวการออกกำลังกายของเหล่าดาราหรือว่าตัวโกงให้ให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับอ่ะไม่ใช่แค่ความฟิตแต่ชีวิต ต้อง Better